สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel แฮกเกอร์ตีเชื่อซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเข้าวินเหนือทาเครุเซกาวา ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ โจนาธาน แฮ็กเกอร์ตีแชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ขอสวมบทกูรูวิเคราะห์ว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ จะสามารถเอาชนะทาเครุเซกาวะไปได้ในศึก ONE หนึ่งหกห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่อึดใจแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกก็จะได้รับชมการพบกันของสองสุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งฝีมือฉกาจระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าจอมเตะขวัญใจชาวไทยวัย ยี่สิบแปด ปีจากบุรีรัมย์ที่จะขึ้นสังเวียนเพื่อป้องกันบัลลังก์ครั้งที่สองพบกับทาเครุเซกาวะนักชกซุปเปอร์สตาร์วัย สามสิบสอง ปีจากญี่ปุ่นที่จะมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกในศึก ONE หนึ่งหกห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ณ สังเวียนอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวเริ่มคู่แรกเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย การพบกันระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าและทาเครุในครั้งนี้กลายเป็นกระแสที่ได้รับความสนใจไปทั่วทุกมุมโลกหลังต่างฝ่ายต่างระเบิดฟอร์มปราบคู่ชกระดับแถวหน้ามาแล้วนับไม่ถ้วนตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนในที่สุดก็ได้โอกาสให้โคจรพบกันในครั้งนี้เพื่อเฟ้นหาว่าใครคือนักชกคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดในรุ่นนี้โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE ของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นเดิมพัน โดยตลอดช่วงที่ผ่านมามีนักกีฬามากหน้าหลายตาต่างวิเคราะห์การพบกันของทั้งคู่โดยให้ทัศนะที่แตกต่างกันออกไปซึ่งล่าสุดถึงคิวของโจนาธานแฮกเกอร์ตีเจ้าบัลลังก์สองกติกาจากแดนผู้ดีที่ออกมาให้ความเห็นถึงคู่นี้โดยระบุว่า ไฟต์นี้จะต้องออกมาสนุกสุดยอดแน่นอนผมเฝ้ารอการเปิดตัวของทาเครุมาสักพักแล้วเขาคือหนึ่งในนักชกคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดในโลกผมว่าผลการแข่งขันขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายไหนเตรียมตัวมาดีกว่าเพราะซุปเปอร์เล็กเคยซ้อมมาเพื่อเจอกับอิเลียสคู่ชกเดิมที่ถอนตัวไปและเขาต้อนรับโอกาสป้องกันแชมป์กับทาเครุในเวลาอันสั้น คำถามคือเขาจะพร้อมสำหรับสไตล์การชกของทาเครุมากแค่ไหนและเขาเตรียมพร้อมและซ้อมหนักมากแค่ไหนใครที่แข็งแกร่งกว่าก็มีโอกาสชนะส่วนตัวผมเชื่อว่าซุปเปอร์เล็กจะเป็นฝ่ายชนะไปได้ถ้าเขาชนะใช้ลูกเตะเพื่อรักษาระยะห่างจากทาเครุได้ตลอดรอดฝั่งแต่ยังไงก็ต้องรอดูเกมวันนั้นก่อนอีกทีครับ สำหรับประเทศไทยสามารถรับชมศึก ONE หนึ่งหกห้า ในรูปแบบ Pay Per View หรือจ่ายเงินเพื่อรับชมราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แฟนๆ อย่าพลาดชมและเป็นกำลังใจให้กับซุปเปอร์เล็กด้วยนะครับติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ